ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Teana คันนี้เป็นปี สองพันหก ครับ เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆ สองพัน ซีซี ติดแก๊ส LPG นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ขับทางไกลได้ พวงมาลัย power Airbag เอ บี เอส เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าใช้ได้ แอร์เย็นหน้าหลัง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างสมบูรณ์ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก ช่วงล่างดี สีเดิมๆ ยางดีสี่เส้น เอกสารพร้อมโอน รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว